เลย
อืม
พอ พี่บอลลูกเก็บไปเลย test ซ้ำลูกค้าต้อง test ซ้ำต้องย้ำ
อยากรู้อยากรู้
อุ้ยพี่โต้ง
ขามันหักขนาด
ไม่สมประกอบเอียงให้น้องนิดนึง อืมโอเค เอาลูกค้าย้ำอีกทีหนึ่ง ป้ายแบบว่า
เลย
โชคโชนมากผ่านศึกนะผ่านร้อนผ่านหนาวลูกค้า SWH นะคะ SWH นะ ไหมพรม อืม
นี่
ไหมพรมสวมหัวนะลูกค้า
ไม่คน สวมหัว
ไหมพรมสเวตเตอร์นะคะอุ้ยแขนสองข้างเป็น two-tone น่ารักมาก
เป็นเพรสเป็นเพรส
ผ้าใหม่มาก
ด้านขาไม่เข้า
เสียงไม่เข้าใช่ป่ะ เนี่ย
นี่ไม้นี่เอาไม้นี่
เสียงไม่เข้าอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่เองเสียบอันนี้ไปเลยพี่เอาเอาอันนี้เสียบอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเสียงไม่เข้า ไหมพรมสวมหัวนะคะไหมพรมสเวตเตอร์นะคะลูกค้าผ้าใหม่นะเมื่อวานใครไม่ทานดูวันนี้อีกทีหนึ่งเนอะเอาให้ชัดเอาให้มั่นใจนะคะว่าสวยไหม ออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะลูกค้าออกไปครึ่งหนึ่งแล้วรีบนะเพราะว่าหมดไวมากๆหมดไวค่ะรุ่นนี้
ใส่มือก็ได้ไป มันไม่ต้องมานี่หรอก กะ
เลย หมดอุ้ย กุ๊ฟกุ๊ฟฟี่อ่ะพี่ต้อง ใช่หรอ
ไม่โลกระต่าย
น่ารักกุ๊ฟฟี่ลูกค้า
น้องมา นี่ของผมนี่
พูดผิดขออภัย
นี่เป็นเพรสเป็นเพรสนี่น่ารักเลยตูน
อินเทร อินเทร ลูกค้าลายมันน่ารักมากๆเลยนะคะลายมันน่ารักแล้วผ้าใหม่ด้วยนะคะเพิ่งลงเมื่อวานเพิ่งมาใหม่ๆเมื่อวาน หอมสดชื่น นะคะ สดใหม่ให้เยอะอุ้ยตัวนี้ก็น่ารักไทเกอร์ หนูก็พูดชื่อมั่วๆไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะน้องน่ารักมากๆนะลูกค้าใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะ
อืมไม่ใช่ ไม่ใช่
ตัวรีวิวสามพันนะคะลูกค้า ตัวรีวิวสามพัน
แล้วการ์ตูนนี่ดูดิมาอีกแล้ว
อืม
การ์ตูนเยอะจังวะ นี่
อืมตัวอะไร
น้องมา
ม้าทอยจับตะเข็บไปด้วยนะเก็บจับ
นี่ไม่ใช่กับ
ลายเสือ สวย น่ารักมากนะคะ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทรงโอเวอร์ ลูกค้าเวลาใส่ก็จะแบบ
นี่ลูกดอกไม้
ดูเก๋ๆเท่ๆนะคะ นะ สาวไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้ เป็นคละไซส์ ช่วงนี้ลูกค้าภาคเหนือหรือว่า เอ่อ ลูกค้าใส่ที่ไปเที่ยวต่างประเทศหางานกันเยอะนะคะสำหรับไหมพรมสเวตเตอร์เนาะแนะนำเลยว่าขายเลยนะพี่
อ่า
ประมาณกี่ตัวคะ
ขายดีมาก ประมาณเจ็ดสิบค่ะลูกค้า ประมาณเจ็ดสิบตัว ประมาณเจ็ดสิบตัว ตัวรีวิวลูกค้านับได้เลยเนาะ เพราะว่าเราประมาณเอา ส่วนใหญ่เราจะนับจากเอ่อไลฟ์แรกแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ไม่นับแล้ว อะไรอะการ์ตูนอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ไง
อะไรอะ
ตัวนี้
สนุปปี้ น่ารักลูกค้าน่ารักมากการ์ตูนเยอะจัง ไปแปะเอาออกมา ไม่ต้องรีบใส่อ้าวมิกกี้ แม่หนูเปิดลูกเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวใครจะเอา
กลับแล้ว
ใครจะเอาตัวรีวิวบอกนะคะ เพราะว่า
พี่ดาด้ารับค่ะ
ได้เลยค่ะ
เปิดลูกเดียวกลับแล้วนะ
อันนี้หนูเปิดให้ซ้ำให้สองรอบเมื่อวานเพิ่งลงเนอะ แล้วก็ <coughs> ทุกคนไม่มีใครได้กินข้าวเลย ก็เลยรีบเปิดหน่อย แต่ก็โชว์ทุกตัวเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ยขอดูด้วยนะ โชว์ทุกตัวเหมือนกันนะพี่เนาะ
โอ้สวยมาก
<coughs> ใครจะเอาเพิ่มบอก ตัวเนี้ยหนูจะบอกว่างาน งานไหมพรมสวมหัวกับผ่าหน้า หมดไปครึ่งนึงแล้วนะคะ ลูกค้าตัดกันเร็วมาก
เฮ้ยฝาเฟดฝาเฟดฝาเฟด
คือหายไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ จากรายการนะคะ ลูกค้ารีบเก็บงานเลยน้องน่ารักมาก พี่ต้องเปลี่ยนขาเนี่ย
อันนี้ฝาเฟดป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฝาเฟด
เธอฉันจะเอามิกกี้
เนี่ย สวยมากคนละสีนี่
อุ้ย น้องหมีก็น่ารักเนาะฉันจะใส่น้องหมีเปลี่ยนน้องดำเนี่ยลูกค้ามันน่ารัก
นี่ไง
แล้วผ้ามันใหม่ อย่าตัดสินใจนานนะคะลูกค้า
หุ่นมีหุ่นมี
ตอนนี้คือขายดีมาก
บอสเอาเคลียร์เนี่ยพี่หน่อยดิ
อะไรนะ
อันนี้ออกให้หน่อย
เนี่ยน้องหมี
เดี๋ยวไปเอาหุ่นมาใส่
หุ่นมีอีกไหม ดึงหุ่นมาลูก
เอาอันนี้ออกให้
ตัวนี้สวยอ่ะ
สวยเออใหม่ ใหม่ ข้อดีของ Apple คือใหม่
โอ้
ใหม่มาก
ผมจะคือแม่งคนมาโอ้ยขนมไทยแล้วลวงหมดแล้ว
เฮ้ย
เออผม
ข้อดีของ Apple คือใหม่มาก
เนี่ยเจ๊กินละ
นะ อย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ได้เนาะ พวกนี้มันเขาเรียกว่าไหมพรมสวมหัวพวกนี้มันแบบยูนิเซ็กอะพี่มันมันใส่ได้หมดอยู่แล้วอยู่ผู้ชายนะอุ้ย อุ้ยน่ารักมินิมอลนะคะ เป็นรูปเด็ก ลายแปลกๆหมี ค่ะน่ารักมาก น่ารักมาก ใครเอาอีกบอกนะลูกค้า
เจ๊กินขนมอะไรเนี่ย
อร่อยขนมอง
ไม่วางมั่วเละหมดแล้ว
เองทำหล่นใช่ไหมล่ะ
อืม
แหมมาว่าพี่อุ๊ยลูกค้าอันนี้โอฟิน
วิ่งพร้อมกันเอง ตอนนี้แหละ
แล้วคนร้องไห้เหรอ
เห็นคนทำหล่นครับ ผมเห็นผมเห็นคนทำหล่นครับ
เออ ว่าค่ะ
ใช่
กินกินคนเดียวก็ต้องหล่นเลย
ทำของพี่หล่น พี่แปดใส่หุ่นให้หน่อย อ่ะหนูไปไวหน่อยนะจ๊ะพี่พี่ขาตัวนี้ขายดีมากหนูบอกเลยเอาไปเลยเนาะใครอยากได้เลทห้าลูกสิบลูกพี่บอกหนูนะ
ผ้าอดนะจ๊ะ
น้องเป็นสวมหัวอย่างเดียวนะคะผ่าหน้าวันนี้หนูไม่ได้เปิดนะเพราะเมื่อวานเปิดไปแล้วเดี๋ยวขอแบบเปิดรายการอื่นวันนี้มีรายการลง ยู เอส สองร้อยพี่พี่หาไม่เจอทักแอดมินนะคะเดี๋ยวให้น้องๆส่งรายการให้งานสวยๆมีทุกวันจ๋า
พาราเท่าไหร่คะ พารา เขาให้เป็นพาราเขาไม่ให้ไอ้แบบนั้น
พารา
อะไรพาราพารา
เขาให้พาราก็คือ
น้องเอามุกเอามุกห้าสิบอะมุกคนห้าสิบเร็ว
<laughs> อะไรอะ
อืม
กระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบละ สามพันสองร้อย บาทตัวรีวิวมีคนรับแล้วเนาะตัวรีวิวมีคนรับแล้วจ้ะพี่แปะพี่แปะขอหุ่นเพิ่มได้ไหมคะ
หมกไม่ทำไป ทำเป็น
ผ้าเขาใหม่พี่
อะไร
<clears throat> แอปเปิลอะผ้าใหม่จริงๆเนาะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ตู้ที่สองตู้ที่สามมาเดือนหน้านะคะ อุ้ย อะไรวะทำไมการ์ตูนมันเยอะจังวะ
ไอ้หุ่นอยู่นี่มันเป็นอะไรวะ
อุ้ย
แขวนไม่ถูกเลย
พี่ต้องเอาหุ่นมาเพิ่มได้ไหม
หมดแล้ว
ตัวนี้ออกไหม
อ่าเอาออกก็ได้อันนี้ต้องใส่หุ่นคนอวบเพราะว่ามันทรงโอเวอร์ น่ารักอีตัวอะไรอ่ะโดนัลด์ดักไหมอ่ะ ไม่ดูสีแดงสิ น่ารักไหม น่ารักมากรักมากนะ เออไม่ใส่ก็ได้หุ่นอ่ะ เป็นไง สุดๆสุดๆค่ะ ใช้คำว่าสุดๆสุดๆไปเลย
น่ารักค่ะ
น่ารักลูกค้าน่ารักมาก การ์ตูนเพียบเลย
สวยค่ะ
สวยพี่จ๋าคือพี่อ่ะหนูแจ้งนิดนึงนะคะ เวลาพี่บอกสวยช่วยบอกว่าคนหรือผ้า
เราไม่กลับดามกลับเก็บไว้
หยอกหยอกนะหยอกหยอกแม่พิมพ์มาโลด
แหม
อย่า
อยาก
นิดนึงก็เอาบอกเลย
นี่ไงการ์ตูน
อุ้ย อะไรเนี่ยแม่ดูดิ
นี่ตัวนั้นตัวนั้นก็ตัวโสภาก็น่ารัก
อ่าน่ารักพี่ต้อง
โสภา
โสภาเนี่ยมันชอบมาหยิบของพี่
โสภาแอบแอบ
อุ้ยพี่ไอ้นี่ตัวไอ้น้ำไอ้นั่นน่ะ
อันนี้แขวนนี่ว่ะ
น้ำไอ้นั่นเอ้า
เดี๋ยว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เธอไออันนี้มันตัวน้ำไอ้นั่น
อะไรอันนั้น อันนั้น
น้ำของคนจีนน่ะอืม ไอไอพวกน้ำนมใครกินน้ำจีน
ไอ้ไอ้เครื่องดื่มกระป๋องแดงๆ
ใช่ ใช่ พี่บอสพี่บอสหยิบหุ่นไหมพี่งานหนึ่ง
เอาอันไหนหน้าอันไหนหลัง
ตอนนี้ตีกันแล้วเพราะว่า
มันมีสองกล่องมันไม่มีคนใส่แล้ว
ไม่มีหุ่นใส่จริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์ทีละตัวทีละตัวแบบเมื่อวานก็ได้เนอะโชว์ทีละตัวพี่ เห็นชัดกว่าไหมแม่อยากได้เห็น
การ์ตูน
มันน่ารัก อุ้ยแต่หนูอะเป็นคนชอบลายสก๊อต
แต่ไอ้สามไม่ครัว สามไม่ครัว
อืม
ไม่ใช
ไม่ใช่อันนี้มันคิวปิดใช่ป่ะ
่ ใช่
เออ สามไม่กลัวนะสุภา
สามไม่ครัว
ปาก
นี่ไงไม่มีสอง
ปากกระป๋องต้องเข้าแล้ว <laughs> สามแม่ครัว
หิวปะวะ
ช่วงนี้น่าจะช็อต
หิวปะ
วินเทจ
ลูกค้าน่ารักมากนะคะกระสอบละสามพันสองร้อยบาท
เท่าไหร่คะ
สวยแบบนี้เลยเมื่อวานเปิดแล้ววันนี้เปิดอีกให้พี่ดูอย่างมั่นใจใส่ตัวไหนดี
กลับกลับกลับ
หุ่น
โสภาก็น่ารัก
ขอหุ่นค่ะ อุ้ยโสภาเอาไงดีวะเอานี้ออก เอานี้ออก
นะอันนี้ก็
เปลี่ยนได้ไหมอุ้ย
น่ารักนะ
อันนี้ก็น่ารักไม่มีหุ่นแล้วเหรอบ้านเราอ่ะ
ใส่คุณ
หุ่นบ้านเราไม่มีแล้วเหรอ
เดี๋ยวซื้อมาเพิ่ม
ไม่มีที่จอด
ขายหุ่นเลย
พี่ใครเอาอีกบอกผ้าน้องใหม่ดีมาก
เลิกขายเสื้อผ้าขายหุ่นแทน ผมต้องท้ายเลย
เออตัวสุดท้ายนี่ลายเสือน่ารักจังเลยอ่ะจะบอกว่าใส่โคตรเก๋เลยนะลายเสือใส่แบบขาสั้นนี่คือแบบ
เอ้า ไอ้เคนี่หว่า
มีหุ่นอีกสิบตัวป่ะ แม่งการ์ตูนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
อยากได้แบบนี้
พี่เอาเลยเมื่อวานหนูเปิดแล้ววันนี้หนูเปิดอีกเพราะว่า <coughs> กลัวพี่ไม่มั่นใจโอ๊ย สโนไว้
นี่ไงเหมือนกันเลย
ถอดตัวไหนได้มั่งวะ ถอดตัวไหนได้มั่ง
สวยทุกตัวเอามาใส่นี่ไหม
นี่ไง
นี่
นู่นนู่นนู่นใส่นี่
อ๋อมีอีกเหรอ พี่มันน่ารัก <coughs> ก่อนที่มันจะน่ารักน่ะคือผ้าใหม่ โปรดจงมั่นใจ
วันนี้เปิด แอล เอส เอส ไหมคะ
แอล เอส เอส ไม่ได้เปิดเพราะว่าหมดแรง ขอเปิดงาน ยู เอส ด้วยแล้วเดี๋ยวจะเปิดกางเกงไหมพรมนะคะ คือหนูอ่ะอยากจะไล่เปิดงานที่มันมาแบบใหม่ๆงานอื่นบ้างเพราะจริงๆเรามีขายหลายงานเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นเปิดซ้ำๆเดี๋ยวพี่หลายคนจะเข้าใจว่าหนูมีขายแค่นี้งานมันเยอะมากเยอะมากจริงๆนะคะทั้ง ยู เอส ญี่ปุ่น น้องจีนคือมีเยอะแยะเต็มไปหมด
น้องมี่
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณเจ็ดสิบค่ะลูกค้าประมาณเจ็ดสิบนะคะ
วันนั้นนำให้
น้องเป็นสวมหัวทั้งหมด นะคะ
กระ
ส่วนผ่าหน้ามีนะคะเมื่อวานเปิดเหมือนกัน เปิดเหมือนกันโชว์ไปแล้ว
กระ กระสอบเท่าไหร่คะ
ครับ
สามพันสองร้อย บาทอันนี้คือหนูเปิดซ้ำให้พี่ดูให้พี่ๆมั่นใจว่า
นะ สามพันเก้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันน่ามันน่ารัก เนี่ยโสภาไข่อัพอีกแล้ว
รีวิวมีคนรับแล้วครับ
รีวิวมีคนรับแล้วค่ะมีคนรับแล้วปกติหนูจะมีแจ้งอยู่เนาะว่าเราจะรีวิวอะไรบ้าง น้องใหม่จริงๆนะ
อ่ะ
ผ้าใหม่
เฮ้ย
พูด
ไหนดูข้างหลังนะโสภา
เหมือนกันเลย
อืม
พี่น้อง
พี่น้องน่ารักเราชอบอันนี้น้องโบกำลังอินเทรนด์เนอะเนอะพี่เนาะช่วงนี้เสื้อผ้าจะเห็นน้องโบเยอะ
ฝาแฝดฝาแฝด อืมอันนั้นของเจเอาออกมา
ป้ายอะไรคะ
ป้ายแอปเปิลแม่น้องมีอยู่ป้ายเดียวนะ ที่สุด ล็อตที่แล้วก็ไม่เหลือล็อตนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่เหลืออีกแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม เฮ้ย
ฉ่ำมาก
สีนู้นสวยกว่าเอาสีนี้สวยกว่า โจ้งน้องเอาสีทองดีกว่า
จะใส่
เพราะว่ากระโปรงนางสีดำไปแล้วไง
แค่เอาเงิน
ฉ่ำมากผ้าใหม่ ลูกค้าลูกค้ารับเยอะพี่บอกหนูนะเพราะว่าเนี่ยจากเมื่อวานลงของอะค่ะคือหายไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนเนี้ย หายไปแล้วครึ่งหนึ่งมันสวยจริงๆเมื่อวานมีลูกค้ามาเอ้ยลองไปก่อนสามลูกวันนี้มาเก็บเพิ่มอีกเพราะว่าเอาไปลองเทสก่อนสามลูกวันนี้มาเก็บเพิ่มอีกสี่ลูก
ไปเนี่ย เคลียร์ไปก่อน
มันเป็นอย่างนี้จะบอกว่าอย่าเปิดช้าเพราะเดี๋ยวเอาทำไมไม่แขวนน่ะ
หนึ่งร้อยสี่บาท หนึ่งร้อยสี่บาท
อะไร
เพลงเสียงดังมาก
เพลงเสียงดังมากเอา แม่ เนี่ยน้องไม่แขวนให้พี่เหรอลูก แขวนให้หน่อยสิการ์ตูนทิ้งทำไม ตบด้วยตัวสุดท้ายนะพี่นะ ไปสวมหัวดูมีอะไรมั่งขอโทษจริงๆพี่วันนี้แบบ ตั้งแต่วันนี้แล้วกลับเมื่อวานนี้ตะกุกตะกักตะกุกตะกักตลอด
เปิดอีกลูกไหมคะ
ไม่ได้เปิดแล้วพี่เดี๋ยวหนูเปิดกางเกงก่อนมันจะไม่ทันเวลาเพราะว่าน้องก็ต้องตัดยอดส่วนนี้ยังห่อไม่เสร็จเลยนะลงของวันนี้น้องเด็กหลายคนอ่วมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดึง
เออเออ
ทำไมมันปิดเสียงหรือเปล่าพี่ ได้ยินเสียงหนูไหมอ่ะ
ลูกค้าค่อยๆดูนะ
พี่พี่ได้ยินเสียงหนูไหม
เอาไอ้อันดำเนี่ย
เนี่ยผ้าใหม่
อืม
อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่อยากจะเน้นย้ำจริงๆอ่ะก้นผ้าใหม่จริงๆเมื่อวานหนูเปิดวันนี้หนูเปิดซ้ำให้พี่ๆดูนะคะน้องๆใส่นะคะแต่พี่ได้ทุกตัวแน่นอนเนาะ
พี่ไม่ได้เอาเงินมา
ผ้าเขาดีผ้าเขาใหม่ด้วยความเป็นไหมพรมถ้าสภาพผ้าอย่างนี้คือใหม่จริงๆลูกค้า นะ อ่ะแขวนไม่ทัน เด็กๆรีบเพราะลงของกันหนักหน่วงมากลูกค้าจ๋า หนักหน่วงมาก อันนี้สี่ว่า